ผ่านตัวผู้ประตูแล้ว โอกาสได้บอลถึงกรอบ ประตูแรกที่กำหนดชะตากรรม
Full แมนยูงบ 140,000 M ครับ หรือว่าตีกลมๆก็ 100,000 M โดยประมาณครับ เราจะมาจัดแมนยูเปิดโมงกันครับ ก็คลิปก่อนๆนี้ผมเคยทำ full แมนยูยุคปัจจุบันไปแล้วเล่นไปเล่นมารู้สึกว่ามันไม่ไหวเลย ขายทิ้งแล้วก็ไปทำ full บวก8ที่เป็น E21 เนาะก็คลิปล่าสุดนี่แหละ คลิปนี้ครับมันมีอีก ID หนึ่งผมอยากเล่น full แมนยูเหมือนเดิมครับ แต่อยากใช้เป็นตัวเปิดโมงครับ ก็จะใช้หน้าเป้า ถ้าไม่คริสเตียโนโรนัลโดก็สลาตันครับ เดี๋ยวเราจะใช้ full แมนยูนี่มงแมนยู4-2-2-1-1 นะครับ เดี๋ยวรอดูกันอาจจะเปลี่ยนชื่อทีมเป็น full แมนยูโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปเลือกนักเตะกันเลยครับสำหรับ full แมนยูของเราก็ผมมี list ในใจคร่าวๆมาแล้วเนาะผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับแมนยูครับหน้าเป้าก็ต้องใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดก่อนเลยครับก็ผมคำนวณมาแล้วนะ จะใช้แค่ 21 UCL บวก5ครับนี่เห็นไหมผม mark ไว้ละซื้อ 12,000ครับส่วนกลางรุกครับขยับลงมาผมจะใช้เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส2ปีนี้ 7,000 กับ 11,000ต่างกันเยอะไหม speed ต้นความเร็วดีกว่า 4,000 ครับขอเอาเป็น 21 U เหมือนกันแหละดีกว่าเนาะสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสตอนแรกผม mark ปีนี้ไว้แต่ว่า FP เท่ากันไม่มีปัญหาครับแพงกว่านิดหน่อยครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสขยับไปครับเป็นคู่กลางรับครับผมขอใช้เป็นพอลป็อกบาสำหรับกลางรับของเราผมขอใช้เป็นป็อกบา PFA ครับเนาะก็เป็นตัวที่กึ่งรุกกึ่งรับได้ตัวหนึ่งครับสำหรับพอป็อกบายืนคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ครับก็ซื้อเป็นปี top สุดเลยนะของสกอตแม็กโทมิเน่เป็นคู่กลางรับครับขยับไปเซนเตอร์กันก่อนครับเซนเตอร์ผมมองไว้จะไม่ใช้พวกวารานแล้วนะรู้สึกเบื่อปีปัจจุบันครับเพราะว่าฟอร์มในลีกไม่ดีเลยขอขยับไปเป็นปีเก่าหน่อยครับก็เป็นยุคเก่าๆเป็นเนเวนดาวิดิชครับยืนคู่หูครับก็เป็นยุคแมนยูที่ได้แชมป์ UCL ครับวิดิชต้องคู่กับริโอเฟอร์ดินานครับขอใช้ในเป็นปีกัปตันเนาะริโอเฟอร์ดินานแบ็กซ้ายครับปีเก่าๆไม่มีเลยขอใช้เป็นตัวเดิมครับลุคชอ E 21บวก5ครับขอซื้อราคาต่ำสุดก่อนนะสำหรับลุคชอแบ็กขวาครับขอเป็นแกรี่เนวิลครับก็จะใช้เป็นยุคเก่าครับวันวิสก้าหรือดาโลไม่เอาราคามัน bug เกินไปครับขอใช้เป็นแกรี่เนวิลบวก5ขอซื้อราคาต่ำสุดนะครับสำหรับแกรี่เนวิลตอนนี้เราเหลือ 3 ตำแหน่งครับก็เป็นขอเป็นผู้รักษาประตูก่อนเนาะขอเฉลี่ย FP มันเป็นที่เรียบร้อยครับขอเป็นอิดวินฟานเดอร์ซาวินฟานเดอร์ซา2ปีนี้โอเคขอซื้อเป็น LN บวก5นะครับขอซื้อราคาต่ำสุดครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาส่วนปีกขวาครับปีกขวาปีกเปิดบอลก็ต้องเป็นเดวิดเบคแฮมครับเดวิดเบคแฮมขอเป็นปีล่างสุดเลยบวกซื้อเป็นบวก7นะปีนี้แล้วปีกซ้ายครับก็ต้องเป็นเท้าซ้ายครับก็ตอนแรกว่าจากไรอันกิ๊กก็ราคามัน bug เกินไปขอเป็นอังเคลดิมาเรียแล้วกันเนาะสำหรับอังเคลดิมาเรียก็เป็นปี BTB ขอซื้อเป็นบวก7เลยนะครับขอซื้อราคาต่ำสุดไปอังเคลดิมาเรียบวก7โอเคก็ตาม list รายการก็จะประมาณนี้ตอนนี้ได้มา3ตัวครับเดี๋ยวถ้าได้ครบ11ตัวเราไปดูในทีมกันครับว่า full แมนยูในการเปิดโมงของเราจะโมงดีขนาดไหนเดี๋ยวมาเจอกันโอเค11คนเป็นที่เรียบร้อยครับ FP Full Team ของเราอยู่ที่ 250 เป๊ะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปจัดมานี่ผมคำนวณมาก่อนแล้วกับทั้งราคาแล้วก็พีเนาะมาเริ่มกันที่กองหน้ากันก่อนครับผมก็แอบเล่นไปนิดนึงละผมใช้คริสเตียโนโรนัลโดในปี E21 ครับเนี่ย speed ต้นความเร็ว 119 115 ครับก็สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนี่มันก็ครบเครื่องเรื่องกองหน้าอยู่แล้วเนาะดึงมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดก็ความเร็วก็มีกลางๆครับจบคมชนได้ครับสำหรับโรนัลโดส่วนกลางรุกครับใช้เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเดี๋ยวก็มี plan จะขยับออกไปเป็นเวนรูนี่อยู่เดี๋ยวไปดูก่อนว่า FP เราจะพอที่ปีไหน ก็สำหรับบรูโน่ก็เป็นเครื่องเรื่องกองกลางอยู่แล้วเนาะยิงส่งได้หมดครับสำหรับบรูโน่ก็ความคล่องตัวก็ 5 ดาวเหมือนกัน ก็ดูค่าพลังเด่นๆครับเนี่ย120 กว่าๆทั้งหมดเลย ก็สำหรับแมนยูปีนี้จะไม่ได้ full เป็นปีปัจจุบันหรืออะไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นปีผสมครับปีกซ้ายครับใช้เป็นอังเคลดิมาเรียครับสำหรับดิมาเรียก็เห็นไหมความเร็วก็ถือว่ามีระดับหนึ่งเลยเปิดบอลก็ 128กับ130 มี Early Cross กับเปิดบอลสูงได้ดีขึ้นเห็นไหมราคาบวก7ก็ 31,000ครับคริสเตียโนโรนัลโดของเราก็อยู่ที่ 15,000บรูโน่ฟ r นันเดสราคาก็อยู่ที่ 13,000ครับแต่คริสเตียโนราคาขึ้นหรือเปล่าตอนผมซื้อมาน่าจะไม่ถึง 15,000นะน่าจะหมื่นต้นๆนี่ต้นปีขวาครับใช้เป็นเดวิดเบคแฮมครับเบคแฮมเป็นตัวที่ไม่เร็วนะแต่ผมใช้เป็น E 21บวก7นะครับเปิดบอล132 เห็นไหมเป็นต้นความเร็ว110 ถือว่าน้อยเป็นตัวที่เปิดบอลดีครับเอามาเปิดบอลเลยสำหรับปีกสองข้างเราจะไม่ใช้กระชากเลยนะครับราคาก็ 21,000ครับก็เปิดบอลอย่างเดียวครับเบคแฮมไม่มีอะไรเลยโคตรช้าเวลาไปลองเล่นดูละคู่กลางรับครับใช้เป็นพอลป็อกบากับแม็กโทมิเน่พอแม็กโทมิเน่ก็เป็นตัวที่ใหญ่ชนได้บาก็เป็นตัวที่คล่องจ่ายบอลดียิงไกลดีครับแม็กโทมิเน่เป็นตัวรับส่วนป็อกบาเอาเป็นกึ่งรับกึ่งรุกช่วยๆกันครับเนื่องจากรูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่เลยราคาป็อกบาก็ 5,000 ครับแม็กทอมก็10,000เตรียมกลมเลยแม็กทอมก็ดีกว่าครับถ้าเล่นกลางรับแต่ว่าเอามายืนคู่กันก็ถือว่าโอเคครับคู่นี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับแบ็กซ้ายใช้เป็นลุคชอครับแบ็กขวาใช้เป็นแกรี่เนวิลลุคชอ 6,000 ครับเนวิล 20,000 โคตรแพงก็เฉลี่ย FP เข้ามาเนาะเนวิลก็ 119 ครับลูกชอ 117 ก็ลูกชอเป็นตัวที่เร็วเปิดบอลดีนะแกรี่เนวิลก็ถือว่าเร็วน้อยกว่านิดนึง แต่ก็เป็นตัวที่รับดีเปิดบอลได้ก็ทรงคล้ายๆกันครับสำหรับแกรี่เนวิลกับลูกชอก็ถือว่าเปิดบอลดีทั้งคู่ครับแบ็กสองข้างเราส่วนใหญ่ทีมของเราจะเป็นตัวที่เปิดบอลดีนะครับไม่ได้เร็วปี๊ดป๊าดเหมือนปีปัจจุบันครับสำหรับนักเตะเราคู่เซนเตอร์ครับใช้ใหญ่ทั้งคู่เลยริโอเฟอร์ดินานด์กับเนเวนดาวิดิชเนื่องจากคู่นี้มันได้ boost พลังของกองหลังเข้ามาเพิ่มครับเดี๋ยวให้ดูสักครู่นะดูดันครับเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิลเวอร์ก็จะมีแกรี่เนวิลริโอเฟอร์ดินานด์แล้วก็เอ็ดวินฟานเดอร์ซาที่จะได้เนาะก็ใช้แค่ 3 ตัวก็ได้ มันจะได้ค่าพลังเพิ่มอีก 2 นะครับ เป็นบางรายการคู่นี้ครับที่ใช้ครับก็หลักๆเลยก็มี power header ครับใหญ่ชนดี ส่วนตัวชอบด้วยแหละเมื่อก่อนเชียร์แมนยูอยู่แล้วครับสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์กับเนเวนดาวิดิชเฟอร์ดินานด์ 9,800 ครับวิดิช 8,000 กว่า ก็คู่นี้เป็นตัวที่แข็งมงดีแอบช้านิดนึงครับสำหรับคู่นี้เนาะสำหรับผู้รักษาประตูครับใช้เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาในปี LN บวก5ครับ AP 10,000 พอดีเป๊ะเลยครับฟานเดอร์ซาเป็นตัวที่ในความรู้สึกอ่ะมันใหญ่ใหญ่แล้วก็น่าจะเหนียวกว่าเนี่ยแต่ว่าไปเล่นจริงๆก็ มีช็อตให้เห็นหลายช็อตเหมือนกันนะครับสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาสำหรับ full team แมนยูของเราก็เป็น 4-2-2-1-1 นะแผนที่เราจะใช้ครับก็จะเป็นนี่เห็นไหมตั้งรับครับกดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาดครับแล้วก็ 5-4 ส่วนเกมบุกครับต่อบอลเร็ว 10 7 3 2 ครับก็ 10 นี่ก็ยืนกว้างเนาะ7 ก็เพิ่มตัวรุกเข้าไปในกรอบแล้วก็เตะมุม 3 ครับ2กับปกติก็ 4-2-2-1-1 ครับก็ใครดูไฮไลท์เสร็จอยากใช้แผนก็มงแมนยูนะครับ A มงแมนยูแล้วก็แท็กติกประมาณนี้ลองไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าไปคริสเตียโนโรนัลโดตัดเข้ามาทางด้านขวาครับไหลต่อให้เดวิดเบคแฮมเดวิดเบคแฮมกระชากครับโรนัลโดทำทางเบคแฮมเปิดเสาไกลไปดิมาเรียซัดเต็มข้อครับ
แทงเข้าไปได้เลย ของ
ตาข่ายแทบขาดครับอังเคลดิมาเรียลูกจังหวะนี้โดนสวนกลับเข้ามาครับเป็นกาก้าไหลให้โอเว่นครับโอเว่นแทงต่อให้กาก้าครับ
ชะตากรรมของเกมในวันนี้ ว่า โอกาสจากพอที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
กาก้า ยกมามงหลุดเสาไกลออกไปเองครับ
แกเรเต โอ้ยิงไปไหน
ช็อตนี้เป็นสวนมาอีกแล้วครับไมเคิลโอเว่นครับไมเคิลโอเว่นปาดให้โมดริชยิงเต็มคอเรียบร้อยครับ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ยิงตามน้ำเข้าไปครับลูก้าโมดริช ถัดมาครับเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับบรูโน่โยกหนึ่งจังหวะบรูโน่ซัดเต็มข้อติดเซฟครับโอ้โหรักษาประตูเหนียวนะเนี่ยลูกนี้
โอกาสมาหยุดได้ดี
จังหวะถัดมาครับเป็น
แม็กซิมิเน่
อังเคลดิมาเรียไหลต่อที่แม็กทอมโรนัลโดยิงติดครับแล้วบังเหลี่ยมได้ดีกว่าโอ้โหชนทั้งตัวแบบนี้จุดโทษอย่างแน่นอนครับแล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดลุกขึ้นมายิงเองครับไปทางขวามือเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดเฟอร์นันเดสครับไหลไปที่อังเคลดิมาเรียตอกหนึ่งจังหวะบรูโน่ทำช่องอังเคลดิมาเรียแย่งมาได้ครับปาดมาแม็กทอมยิงหลุดเสาแรกออกไปครับ
บล็อกได้ดี โอ้โหจุดโทษโอ้ เยี่ยม เปิดบอลได้อย่าง โอกาส
น่าเสียดายครับลูกนี้โรนัลโดไหลต่อที่เบคแฮมเบคแฮมตอกหนึ่งจังหวะครับเบคแฮมตัดเข้าด้านในแล้วเปิดโค้งๆเข้าไปบรูโน่ซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับบรูโน่เฟอร์นันเดส
ผ่านตัวผู้ไปแล้ว โอกาสได้บอลในกรอบ กับชะตากรรมของเกมในวันนี้
ยิงเข้าไปครับทำช่องได้ดีนะจังหวะนี้ เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับแม็กโท
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขา
โรนัลโดไหลให้พอป็อกบาปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับพอป็อกบาครับถึงในชีวิตจริงจะไม่เท่าไหร่แต่ในเกมโคตรสุดครับจังหวะนี้ไหลต่อมาที่อังเคลดิมาเรีย
ได้โอกาสแล้ว ที่ให้เล่น
ดิมาเรียเปิดโค้งเป็นโรนัลโดมงชนคานอีกแล้วครับโอ้โหแม่นเหลือหลายครับคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะถัดมาครับ
อังเคิลดิมา ผ่านเข้าที่ด้าน แกเรซิวา ยิงได้เฉียบขาดลูกนี้
เป็น เบนเซม่าครับยิงติดเซฟของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเข้าไป
ปัดออกไปได้ ช่วยกันขยับหาช่องเพื่อนนะครับเกมมาให้กันโอกาสมา
เบคแฮมล็อกหนึ่งจังหวะ เบคแฮมยิงติด
ได้ดี
ซ้ำไม่ได้ครับ
ว่า
ถัดมาครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดโยกหนึ่งจังหวะพอป็อกบาตอกหนึ่งจังหวะไหลต่อโรนัลโดไหลต่อป็อกบาปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ
ได้โอกาสแล้ว ประตูที่ยอดเยี่ยม
พอป็อกบาเป็นตัวที่ปั่นดีตัวหนึ่งเลยครับช็อตนี้โดนสวนกลับมาบ้างครับแล้วเป็นพอป็อกบายิง
พาบอลบุกขึ้นได้ ยิงได้เฉียบขาดบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
เซฟไปได้ครับสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาของเราบรูโน่เฟอร์นันเดสโยกหนึ่งจังหวะบรูโน่โยกอีกบรูโน่ปั่นหลุดเสาไกลออกไปครับ
อัดเต็มหนักแต่ว่าหลุดเป้า
ก็สำหรับฟูลแมนยูแสนล้านอันนี้ก็ถือว่าเล่นได้แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ปีกนะครับโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มีโอกาสเปิดบอล ได้ลงได้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง
ยอดให้กับเพื่อน
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับใครอยากสนับสนุนเราก็มี
โอกาสมาถึงแล้ว ประตูที่ยอดเยี่ยม
ช่องทาง Super Thanks กับการสมัครสมาชิกของช่องที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับลาด้วยช็อตสุดท้ายนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ก็คือความของพวกเขาด้วย มีแข่งได้มาต่อ ผู้เล่น กระจายตัวกันมา ลูกนี้
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.